ยังวะนะ
ดูดูหามือมาแล้ว เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนโอ้ไม่กล้าเอาเหรอ
เอาวันนี้ครบรอบอายุ 23 ปีบริบูรณ์นะครับของนายกี้นะครับวงเซอร์นะครับ ขออวยพรให้น้องมีความสุขมากหรือว่าพวกเราไปนานๆนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้เก็บ
นะครับ
สุขภาพดีสำคัญที่สุดก็ให้สุขภาพดี จะได้มี ร่างกายที่ดีไว้ทำงานหนักๆในปีต่อไป
ขอลงกลมครับ
ก็ พี่กี้เมียนมากๆครับขอให้ร่ำรวยเงินทองขอให้ ดังๆมันหมุกลม
สาธุ
มือวงเซอร์
สาธุ
ครับผมก็ให้พี่กี้นะครับสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวเขาให้พูดกลางเขาไม่ให้พูดใต้
อ๋อผมขอให้พี่กี้สุขภาพ พี่กี้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็เป็นร่มโพร่มใจ
โอ้โห
พี่บอยหลวงพี่บอย
พี่บอยพี่กี้เป็นร่มโพร่มไทรของพี่
อายุเท่าไหร่นะ23อ่ะพี่นี่ แกก็ขอน้องกี้มีความสุขมากมายนะครับผมนะฮะยังก็ เล็งอะไรไว้ก็ขอให้สมดังใจ คิดอะไรไว้ก็ขอให้ได้อย่างที่คิด ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนครับ
อ้าวไปตั้มไปตั้มไปตั้ม
เวทด้วยกัน
ครับ
ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
นิ้วแข็งแรง
ถูกต้อง
แล้วมือเบสมือเบส
แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพดี เงิน ทองดี
ครับอย่าให้เบส
งานเยอะ
พี่ป๊อกพี่ป๊อกพี่ป๊อก
ครับขอบคุณครับ
สวกยอกเลย
สวบยอดสวบยอด เอาหน่อยต้อยหน่อยต้อยหน่อยต้อย
ก็ให้ร่างมีความสุขมาก
ไอ้เนี่ย
มาแล้ว
เอาเร็ววิ่ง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 
เดี๋ยวเข้ามาดิ
วิ่งวิ่งเอาเจมส์กันเดี๋ยวย้ายขอโทษ
เดี๋ยวไปมึง อวยพรเลย
ผมบอกได้
ไปก่อนไปได้กัน ไปได้กัน
ผมบอกได้ได้
เอาวีวีวี
อาเมน
อาเมน
พี่กี้ครับ
ครับ
ขอให้พี่กี้มีความสุขมากๆผมไปนานๆเป็น
ครับ ครับ
เป็นเก๊งลาบโลเหมือนเดิม เป็นเก๊งลาบโลเหมือนเดิม
เป็น ส่วนหนึ่งของแก๊งลาวเปา ที่สุดลาวเปา
เอาหัวหน้าแก๊งลาบเรา
ก็ ผมเปลี่ยนเรื่องก่อน
ขอให้พูดกลางขอให้พูดกลางขอให้พูดกลาง
ก็ ไอ้อย่าเล่งมาโต๊ะ
เรียกดังนี้ด้วย
ขอให้พูดกลาง
ขอให้น้องกี้ เก่งเรานะครับ ขอให้สมปรารถนาทุกเรื่องเลย เลยทีเดียว
เอาหน่อยมีดมา
ครับ ขอให้พี่กี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ไอ้ล่วง
ครับ
ตัวแรกมันปิดมันเล่นดาวแต่ว่าใหญ่ล่วง
ขอให้พี่กี้ถือว่าแข็งแรงนะครับ อยู่กับพี่โอไปนาน
น้องมา
เจ๊ก
น้องก่อนมา
นกไปไหนนกเลยนะ
ขอให้พี่กี้นะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็เพื่อนๆก็ไปหมดแล้วนะ
เอาน้องแจ็ค
ขอให้พี่กี้นะครับประสบความสำเร็จที่
ยังเคยได้มั้ง
บีโอ้มือเบ้มือ
คิดไว้
เอา บี
ขอให้พี่กี้เดินทางไปไหนปลอดภัยครับผม
ตายไปกุ้งก็ตายที่
เยี่ยมเดียวผม
ไปได้แล้วไปที่เดียวเดี๋ยวเราจะทำได้
ขอให้พี่กี้
ปัดปิดเอ็ดยังบ่เป็นไอ้ด้วย
มีแห้ง
มีแห้ง
สุขภาพร่างกาย
สุขภาพร่างกาย
แข็งแรงตลอดปีเด้อ
แข็งแรงตลอดปีเด้อ